สวัสดีครับ ผมเป้วีออสมือสองนะครับ วันนี้จัดรถสวยๆผ่อนเบาๆนะครับ เรียกว่าได้สภาพนางฟ้าเลยตัวนี้นะครับ บอกเลยนะครับว่า ใครได้ไปคุ้มมากๆนะครับ เลขไมล์ไม่ถึงแสนโลได้ปี สิบเจ็ด นะครับ ปีใหม่ไมล์น้อย และได้รถสีดำตัวเครื่อง หนึ่งจุดห้า ตัว E นะครับ สภาพสวยกริบเลยนะครับ มีชุดแต่งเซ็นเซอร์ด้านด้านหลังเนี่ยที่เป็นตัวช่วยในเรื่องของการถอยมาให้ด้วยนะครับ เรียกว่าคุ้มค่ามากๆ และผ่อนไม่ถึง หกพัน บาทนะครับ คันนี้ย้ำว่าผ่อนไม่ถึง หกพัน บาทนะครับ รายได้ หมื่นสอง หมื่นสาม หมื่นสี่ หมื่นห้า หมื่นหก ออกได้เลย ซื้อสดก็ได้นะครับ และทำสัญญาได้ทั่วประเทศด้วยนะครับ คันนี้ปี สิบเจ็ด นะ เป็น Vios ตัวเครื่อง หนึ่งพันห้าร้อย ซีซี นะครับ ตัว E นะครับ ตัว E นะครับ สีดำสภาพเดิมนะครับ สีสันสวยๆ ส-สภาพรถเนี่ยบอกเลยว่าสวยมากนะครับ รถเข้ามาไม่ต้องทำอะไรเลยนะครับ คันนี้นะครับ สีสันฝากระโปรงเดิมๆ สีเดิมๆนะครับ รถสีดำนะครับ เป็นรถที่หล่อสวยโดดเด่นอมตะน่าใช้มากนะครับ ไฟหน้า multi-reflector ไฟตัดหมอกมีมาให้กระจังหน้าจะเป็นในเรื่องของอ่าตัวสีดำเทาเมทัลลิกนะครับ สีสันผิวพรรณนะครับ สวยโดดเด่นเลย สวยน่าใช้มากนะครับ เป็นรถที่นะครับยอดนิยมอันดับหนึ่งของประเทศไทยนะ เพราะ Vios เนี่ยบอกเลยว่าปัญหาน้อยนะครับ ปัญหาจุกจิกน้อยนะครับ เลขไมล์เนี่ยบอกเลยว่าไม่ถึงแสนโลด้วย และใช้งานได้ยาวๆนะครับ สีดำสภาพเดิมคันนี้ ผมบอกเลยว่าเพิ่งเข้ามายังโสดยังว่างนะครับ ยังโสดยังว่างนะครับ แม็กนะครับเป็นสีเทาดมดำแบบนี้เลยนะครับ คู่หน้าดิสเบรกนะครับ ยาง บี เอฟ Goodrich นะครับ และก็สภาพดอกยางใหม่นะครับ ยางปียี่สิบสองนะครับ ดอกหนาๆยาวๆล้นๆใช้ยาวๆเลยแบบนี้นะครับ ซุ้มล้อป่องล้อสภาพเดิมนะครับ สภาพเดิมเลยนะครับ อ่า สวยโดดเด่นน่าใช้ใครหาอยู่นะครับ กระจกนะครับ ขอผมบอกเลยว่าคันนี้เขาดีนะครับ <coughs> ได้กระจกเดิมนะครับ ได้กระจกเดิมแท้นะครับ กระจกเดิมแท้นะครับ อ่า กระจกเดิมนะครับ ฟิล์มติดมาครบเรียบร้อยนะครับ กระจกมองข้างเนี่ยเป็น ปรับไฟฟ้าทั้งสองบานซ้ายและขวานะครับ แล้วปรับขึ้นลงได้สี่ทิศทางเลยนะครับ สวยมากนะครับ บอกเลยว่าน่าใช้จริงๆนะครับ Vios นะครับ ผมบอกเลยว่าเป็นรถที่นะครับ ซื้อง่ายขายคล่องเพราะว่าราคาเบาๆนะครับ ราคาสอง สองแสนปลาย สามแสนต้น แล้วก็แล้วก็สามแสนปลายนะครับ ขนาดตัวท็อปยังอยู่แค่สามแสนปลายเองนะครับ เป็นรถที่สวยน่าใช้ผ่อนเบาๆนะครับ ทำงานบริษัทเพิ่งทำใหม่ได้หกเดือนปีหนึ่งนะครับ ซื้อไปทำงานซื้อไปอ่าซื้อไปขับขี่ไปทำงานเนาะผ่อนเบานะครับ ผ่อนเหมือนกับผ่อนค่าห้องรถ เหมือนกับผ่อนค่าห้องเลยนะครับ ผ่อนเบามากนะครับได้รถขี่นะ ผ่อนเท่ามอไซค์ได้เก๋งขี่ว่ายง่ายนะครับ คันนี้ผ่อน ห้าพันเจ็ดร้อย บาทนะครับเพราะรวมทุกอย่างนะ ห้าพันเจ็ดร้อย บาทจบเลยนะครับ ไม่เกิน หกพัน อ่า แล้วดูนะเซ็นเซอร์เซ็นเซอร์ถอยด้านหลังติดมาให้ถึงสองจุดนะครับ สีดำอาจจะไม่ค่อยเห็นนะครับ เซ็นเซอร์ถอยเห็นไหมติดมานะครับ นี่สองจุดนะครับ สวยมากนะครับ ตัว หนึ่งจุดห้า ตัว E ปีสิบเจ็ดนะสวยจริงๆนะครับ หล่อๆเลยนะครับ ใครหาอยู่นะจัดได้นะครับไฟท้ายแดงๆใสๆนะครับเสากลางแบบเสาตั้งด้วยนะครับหลังคาเดิมนะครับสีสันผิวพรรณรถนะครับได้สวยเดิมโรงงานเลยนะครับ แล้วก็เบาะด้านหลังเป็นลายกราฟิกสีส้มตัดดำนะครับสภาพสวยกิ๊บนะครับและดูนะมองไปด้านหน้านะครับนี่ เอฟ เอ็ม เอ เอ็ม แอร์ก็ปรับได้สี่ระดับนะครับหัวเกียร์เป็นหุ้มหนังอย่างดีนะครับ ผมจะบอกว่านะครับโครงสร้างเดิมทั้งหมดเลยดูนะของน็อตเดิมเดิมนะครับสภาพเดิมงานภายในเริ่มเป็นคอนโซลสีดำนะครับรถก็สีดำเรียกว่าออกดุๆเลยนะครับสวยหล่อเท่มีสไตล์ดูนะครับนี่เม็ดอาร์คโครงสร้างต่างเดิมๆนะครับจำว่าเดิมๆเลยนะครับ เอาไปใช้งานกันนะครับ อยู่เหนืออยู่ใต้อยู่ออกตกซื้อได้หมดนะครับผมมีรถสไลด์ส่งได้ถึงหน้าบ้านทั่วประเทศไทยนะครับส่งได้นะครับทั่วประเทศไทยแล้วก็ทำสัญญาได้ทั่วประเทศไทยเช่นกันนะครับไฟแนนซ์ผมก็วิ่งส่งถึงเอ้ยวิ่งไปเซ็นถึงหน้าบ้านเลยนะครับ อ่ะกระจกนะครับได้มาเป็นเลื่อนไฟฟ้าเนาะปรับไฟฟ้าทั้งสี่บาน central lock ขับเกินยี่สิบมันล็อกให้เองนะครับลำโพงสี่ดอกรอบคันนะครับกระจกไฟฟ้าเห็นไหมนี่มีมาให้นะครับ อ่ะบิดสตาร์ทให้ดูก่อนนะครับนี่กระจกนะครับพับได้ไฟฟ้าแล้วก็ปรับไฟฟ้าสี่ทางนะครับ traction control ก็มีให้นะครับ ลำโพงลำโพงนะครับตัวนี้นะ ลำโพงนะสี่ดอกรอบคัน เอฟ เอ็ม เอ เอ็ม มีให้นะครับ รถเนี้ยรถคันนี้บอกเลยว่าไมล์แค่ เก้าหมื่นห้าพัน โลนะครับไมล์ เก้าหมื่นห้าพัน โลนะครับย้ำนะไมล์น้อยมากนะครับไม่ใหญ่พลาดกันใครได้ไปบอกเลยว่าคุ้มนะครับโครงสร้างเดิมตาปงตาปั๊มเดิมครบหมดเลยนี่เดิมๆนะครับนี่เดิมๆเลยนะครับสภาพเดิมสวยกิ๊บนะครับเดิมสวยกิ๊บเลย นะครับ อ่าคราวนี้เรามาดูกันนะครับมาดูกันนะครับในส่วนของห้องเครื่องบ้างเป็นยังไงอ่ามาดู สภาพฝาเครื่องใหม่ๆนะครับรถเอี่ยมๆกิ๊บๆนะครับแล้วก็ตัวเครื่องเป็น Dual วี วี ที ไอ นะครับคานหน้าเดิมนะครับคานหน้าเดิมๆเลยนะครับคานหน้าเดิมสีเดิมไม่มีลายไม่มีแกะไม่มีไขนะครับ สติกเกอร์มกนะครับเดิมโรงงานอยู่ครบหัวชงหัวโช้คเดิมไม่มีแกะไม่มีไขนะครับแก้มซ้ายไม่มีโดนนะแก้มไม่โดนเลยเห็นไหมน็อตไม่มีแกะนะครับนี่เดิมเดิมเดิมๆตาปั๊มโตโยต้าอยู่เดิมครบเลยนะครับซีลฝากระโปรงก็เดิมนะครับนี่คือสีเดิมโรงงานแท้ๆนะครับต้องเป็นแบบนี้นะครับมือเล็บจุงเล็บจิกเนี่ยกดเข้าปกติเลยเห็นไหมอ่า หัวน็อตเดิมเดิมนะครับไม่มีแกะไม่มีไขเลยสภาพรถนี่คือใหม่กริบนะครับ โครงสร้างเฟรมต่างได้เดิมหมดเลยไฟเดิมไม่มีแกะด้วยนะครับอ่ะผมบอกเลยว่าสภาพเดิมๆนะฝามันลงน้ำเดิมครับตอนร้อนอย่าไปเปิดนะอ่ะตัวเครื่องแบบใหม่แล้วเป็น Dual วี วี ที ไอ ด้วยนะครับ ปีสิบเจ็ดนะครับปีใหม่ไม่แค่ เก้าหมื่นห้าพัน โลหล่อๆสวยๆแบบนี้นะครับมีคันเดียวไม่อยากให้พลาดกันใครสนใจ Vios คันนี้นะติดต่อหาเป้ได้เลยที่เบอร์ ศูนย์ เก้า สี่ เจ็ด แปด เก้า สี่ แปด สี่ แปด นะครับแล้วก็เดี๋ยวให้ดูอีกจุดหนึ่งนะ คือฝาท้ายนะครับว่าเป็นยังไงเดี๋ยวมาดูกันนะครับรถสภาพคือจะบอกเลยเทียบป้ายแดงได้เลยนะครับเราคัดรถสวยอยู่แล้วนะครับคัดรถสวยเกรด เอ มาตรฐานนะครับรับประกันให้เลยไม่มีชนหนักไม่มีพลิกคว่ำแน่นอนนะครับ ฝาท้ายเดิมๆฉนวนความร้อนอยู่ครบนะครับรูกลมคมกริบนะครับนี่รูกลมคมกริบทุกจุดเลยนี่เห็นไหมอ่าหัวน็อตเดิมไม่มีแกะไม่มีไขนะครับซีลเดิมนะครับซีลเดิมสวยๆเลยนะครับ ผ่อนเบานะครับเอาง่ายๆนะว่าคุณผ่อนเท่าแบบว่าค่ากาแฟวันละสองแก้วอะประมาณนั้นนะครับกาแฟวันละสองแก้วนะครับ โครงสร้างเดิม body ตัวถังต่างๆเม็ดองเม็ดน้าโครงสร้างเห็นไหมเดิมหมดเลยสภาพสวยกริบนะครับสวยกริบเลย ตัวถังนะครับนี่เดี๋ยวขอออกหน่อยนะครับตัวนี้มันต้องมีผ้าเออต้องมีแผ่นไม้นะ แผ่นไม้รองนะครับเดี๋ยวผมใส่ให้นะครับน่าจะถอดอยู่ยางอะไหล่อยู่ครบนะครับ body ถังสภาพเดิมนะครับซีลเดิมนะครับไม่มีแกะไม่มีไขไม่มีขยับนะครับนี่ซีลเดิมเห็นไหมนี่ตัวถังเดิมเลยอ่า สวยสมบูรณ์นะครับ หนึ่ง แอล หนึ่ง อาร์ อยู่ครบซีลซิลิโคนเดิมแท้จากป้ายแดงอยู่ครบหมดเลยรถไม่มีชนสภาพกริบยางอะไหล่ใหม่กริบนะครับซีลต่างๆเดิมครบสมบูรณ์นะครับเดิมครบสมบูรณ์เลยนะครับอ่าใครสนใจ Vios คันนี้นะครับแถมให้ด้วยนะครับซื้อกับเป้คุ้มแน่นอนนะครับ มีสภาพบริการฉุกเฉินฟรีหนึ่งปีแถมให้นะครับแล้วก็ น้ำมันเนาะก็แถมให้เต็มถังไปเลยนะครับจัดให้นะครับเต็มถังเลยนะรถนะครับเติมเชื้อเพลิงเบนซินเท่านั้น อ่าถ้า Vios นะฮะจะซื้อ Vios สักคันนะบอกเลยต้องติดต่อซื้อกับเป้เท่านั้นนะบอกเลยว่าเป้ชำนาญการเรื่องรถมือสองนะครับแล้วก็เป็นวิศวกรฝ่ายขายด้านรถ Vios มือสองด้วยนะครับสนใจติดต่อมา add ไลน์มานะครับศูนย์ เก้า สี่ เจ็ด แปด เก้า สี่ แปด สี่ แปด เป็นทั้งไลน์และเป็น ไอ ดี นะครับแล้วก็ ไอ ดี อีกอย่างหนึ่งก็คือ P A E underscore D I M O N D นะครับ Vios สวยๆบอกเลยว่าเป้จัดให้นะครับสวยแบบนี้นะครับได้ก่อนจองก่อนมีสิทธิ์ก่อนนะครับเรียกว่ารายได้รายได้ไม่ต้องเยอะนะครับพนักงานบริษัทพนักงานโรงงานนะครับเจ้าของธุรกิจจะซื้อสดจากไฟแนนซ์ก็ได้เช่นกันนะครับจัดได้เลยคันนี้จัดเต็มฟรีดาวน์นะครับ สามแสนหนึ่งหมื่นเก้าพัน ปีสิบเจ็ดผ่อนแค่ ห้าพันเจ็ดร้อย บาทเท่านั้นตลอดสัญญาย้ำว่าตลอดสัญญาดอกเบี้ยพิเศษ สองจุดเจ็ดเก้า นะครับ สองจุดเจ็ดเก้า ตลอดสัญญาด้วยนะครับไม่มีบรรลุใดๆทั้งสิ้นนะครับซื้อขายโปร่งใสตรงไปตรงมาบอกเลยว่าเป้จัดให้นะครับอยากได้รถมือสองสักคันปรึกษาเป้เลยนะครับบอกเลยว่าผมไว้ใจได้แน่นอนนะครับผมแนะนำให้คุณได้รถที่สวยที่สุดดีที่สุดนะครับเอาไปใช้ยาวๆนานที่สุดนะครับติดต่อมาหาเป้นะครับเป้อยู่ที่เสรีไทยหกสิบแปดกรุงเทพนะครับ อยากได้รถอยากได้รถทักมาโทรมาวันนี้เป้ขอตัวลาไปก่อนนะครับผมสวัสดีครับ